สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Hi อี วี Channel นะครับ แล้วใน อี พี นี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าจักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากแบรนด์ Hi อี วี กันครับ จักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดนี้ก็คือรุ่น Smile นะฮะในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเราได้มารีวิวและแนะนำแล้วต้องคุ้มค่าและน่าใช้อย่างแน่นอนครับผมจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ลิเธียมชนิด NMC นะครับขนาดเล็กสามารถพกพาออกไปชาร์จตามคอนโดหรือว่าหอพักเนี่ยสะดวกสบายมากเลยครับและถ้าหากสงสัยนะครับว่ามันดียังไงเนี่ยติดตามรับชมที่คลิปคลิปนี้ได้เลยครับและใน อี พี นี้นะครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับร้าน อี วี Shop จันทบุรีนะครับร้านจัดจำหน่ายอุปกรณ์แต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง controller มอเตอร์นะครับแบตเตอรี่ชนิดต่างๆนะครับลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจอยากให้รถของท่านเนี่ยวิ่งได้เร็วและแรงนะครับแล้วก็ไกลยิ่งขึ้นนะครับติดต่อไปที่ร้าน อี วี Shop จันทบุรีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook หรือว่าเบอร์โทรครับ รถจักรยานไฟฟ้า Smile คันนี้นะครับมาในสไตล์ minimalist นะครับการออกแบบให้ความสำคัญกับเส้นโค้งมนนะครับดีไซน์ยังช่วยลดการต้านทานของกระแสลมได้เป็นอย่างดีครับ เรื่องของขนาดจักรยานไฟฟ้า Smile คันนี้นะครับที่มีขนาด compact กระทัดรัดพร้อมกับน้ำหนักตัวรถที่มีเพียง หกสิบเก้า กิโลกรัมทำให้คล่องตัวนะครับควบคุมง่ายตอบสนองได้ดีต่อผู้ขับขี่นะครับภายนอกอาจจะดูน่ารักนะครับแต่ประสิทธิภาพนั้นก็ดีเยี่ยมเช่นกันครับ เราได้พูดถึงเรื่องของการออกแบบไปแล้วนะครับไม่รอช้าครับเรามาดูในส่วนของประสิทธิภาพกันต่อเลยนะครับเจ้ารถจักรยานไฟฟ้า Smile คันนี้นะครับมีมอเตอร์ขนาด สี่ร้อย วัตต์เลยนะครับสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีทั้งหมด สาม โหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ครับ ระบบความปลอดภัยของเจ้า Smile นั้นนี้นะครับมาพร้อมกับระบบกันขโมยและสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับล้อแม็กเป็นแบบอลลอยสามก้านขนาด สิบ นิ้วนะครับยางเรเดียนนะครับซึ่งไม่มียางใน ระบบเบรกนะครับเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับเพื่อการหยุดชะลอให้ได้ดั่งใจนะครับแม้จะบรรทุกน้ำหนักมากก็ตามครับ แล้วไฮไลท์ของเจ้าจักรยานไฟฟ้า Smile คันนี้ก็คือแบตเตอรี่อันนี้ครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับขนาด หกสิบ โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับภายในกล่องเนี่ยมีแบตเตอรี่ลิเธียมชนิด NMC นะครับ ก็คือลิเธียมนิกเกิลนะครับแมงกานีสแล้วก็คาร์บอนออกไซด์นะครับซึ่งข้อดีของมันก็คือไม่เกิดการติดไฟและก็การระเบิดครับมีความปลอดภัยสูงครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถวางใจกับแบตเตอรี่ชนิดนี้ได้เลยนะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะภายในเนี่ยยังมีชุด บี เอ็ม เอส Battery Management System นะครับมีหน้าที่ควบคุมความปลอดภัย แล้วก็ยังมีระบบตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่แต่ละเซลล์อีกด้วยนะครับเช่นป้องกันการประจุไฟเกินนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เนี่ยมีอุณหภูมิสูงกว่าปกตินะครับเป็นต้นซึ่งเจ้า บี เอ็ม เอส เนี่ยจะช่วยดูแลและยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของคุณด้วยนะครับเห็นแบตเตอรี่เล็กอย่างนี้นะครับเรายังได้มอบมาตรฐานความปลอดภัยให้สำหรับผู้ใช้งานทุกท่านนะครับในส่วนของการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงนะครับสามารถขับขี่ได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับโดยที่แบตเตอรี่นะครับมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับสาวๆนักศึกษาหรือว่าแม่บ้านเนี่ยสามารถนำไปชาร์จบนห้องหรือว่าคอนโดได้อย่างสะดวกมากเลยนะครับ พื้นที่ในช่องใส่แบตเตอรี่นี่ครับมีพื้นที่เหลือมากพอสำหรับใส่ได้ถึงสองก้อนเลยทีเดียวนะครับก็สามารถสลับใช้งานได้เลยนะครับจึงทำให้ได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ เรามาดูในส่วนของไฟหน้าส่องสว่างของเจ้า Smile กันต่อนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ครับเพื่อให้ความสว่างที่ชัดเจนในทุกช่วงเวลาครับ แล้วก็ยังมีไฟสูงไฟต่ำให้ด้วยนะครับใต้หลอดไฟนะครับเป็นไฟ Daylight เพิ่มความปลอดภัยและมนต์เสน่ห์ให้กับเจ้ารถ Smile ครับ ไฟส่องสว่างด้านท้ายนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่มองเห็นได้ชัดเจนจากท้ายระยะไกลนะครับในส่วนของสัญญาณไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับจะอยู่ไฟเส้นเดียวกับไฟ Daylight นั่นแหละครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะอยู่โคมเดียวกับไฟเบรกจึงทำให้รถ Smile เนี่ยดูเรียบร้อยและเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นครับโครงสร้างประกอบชิ้นส่วนต่างๆของจักรยานไฟฟ้า Smile นะครับเราได้เน้นความเนี้ยบเรียบร้อยในงานประกอบทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแข็งแรงแน่นหนาชิ้นส่วนต่างๆนี่ครับได้ถูกออกแบบและผลิตใช้กับเจ้ารถจักรยานไฟฟ้า Smile คันนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะครับก็อันแรกเลยเนี่ยจะเป็นความเร็วในการขับขี่นะครับสองจะเป็นระดับของแบตเตอรี่นะครับสามก็จะมีโหมดของการขับขี่ที่แบ่งไปด้วยสามโหมดนะครับก็จะมีหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามนะครับอันด้านนี้ก็จะเป็นระยะทางนะครับเรามาดูในส่วนของปุ่มควบคุมทางด้านขวามือนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นไฟฉุกเฉินครับอันที่สองเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดและปิดระบบส่องสว่างนะครับทางด้านขวาทางด้านปุ่มแดงๆเนี่ยครับจะเป็นปุ่มโหมดของการขับขี่นะครับ แล้วก็พามาดูทางด้านซ้ายมือนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะประกอบไปด้วย ไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว แล้วก็มีแตรนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างครับจะมีช่องใส่ของนะครับเอาสำหรับใส่ของแล้วก็จะมีที่ชาร์จ ยู เอส บี ครับ อ่านี้นะครับสามารถชาร์จ ยู เอส บี ได้แล้วก็จะมีจุก กันฝุ่นกันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับต่อมาครับจะมีที่แขวนที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึงห้ากิโลกรัมเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นรีวิวทั้งหมดสำหรับจักรยานไฟฟ้ารุ่น Smile คันนี้นะครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาที่ร้าน Hi EV ตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือสามารถติดต่อซื้อได้ที่ร้าน อี วี Shop จันทบุรีครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ทีนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการเอาแบตเตอรี่ออกมาชาร์จด้านนอกก่อนนะครับก็คือเริ่มต้นเนี่ย มาบิด สวิตช์ให้เป็น off ก่อนนะครับแล้วก็บิดอีกทีนึงเพื่อเปิด เบาะด้านล่างนะครับ ทีนี้เปิดออกแล้ว มันจะมีสวิตช์ตัดไฟของตัวจักรยานไฟฟ้า Smile เนี่ยอันนี้เราเลือกมามาเป็น off ก่อนพอเป็น off ปุ๊บเราก็ดึงแบตเตอรี่ออกมา ถอดขั้วตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดออกไปชาร์จได้เลยมาดูในส่วนของการใส่กลับก็คล้ายๆกันครับ ก็เอาขั้วตัวนี้ มาต่อ เข้ากับ ช่องของมันแล้วก็วางลงไปครับ ก่อนที่จะปิดไฟก็โยกสวิตช์ที่ off อยู่เปิด on ครับ แล้วก็วาง ก็ใช้งานได้แล้วครับ